เอ๊ะอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ เดี๋ยว เออเออ เวทอาร์มี่นี้เอาเฮ้ย ตัวนึงนะครับ <laughs> ตัวนึงนะครับสังคม มือใหม่ มือใหม่หัดใช้ เออ ฮะ มันกดอะไรยังไงอะ ช่วยด้วย อันนี้คือเริ่มไลฟ์เหรอ อันนี้คือไลฟ์อยู่เหรอ เออ เออ แล้วหน้าไลฟ์มันอยู่ไหนอะ เออ อันไหนคือหน้าไลฟ์เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอา เอาละมั่วละ เออ สติ้ง ไม่ใช่ เอาแล้วกูจะไปหน้าเมนยังไงวะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยสิบห้าแล้ว เออ เออ อันไหนคือหน้าปกติเอ๊ะ เดี๋ยวแล้วอันนี้คือไลฟ์อยู่ไหม ทำไมมันขึ้นว่ามันไลฟ์ ฮะอันนี้คือไลฟ์อยู่ สวัสดีครับสังคม มาแล้วสวัสดีครับ เอ้ยแป๊บ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ่ออันนี้คือมาลองมาลอง stream ใน Streamlabs แบบนี้นะฮะ setting ไม่เป็น แป๊บนึง คือเออ อันไหนคือหน้าหน้าปกติอะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้อะ เออ เออ แก้แล้วเหรอครับ จะเออแก้หรือยัง เรียกว่าแก้หรือยังอะ แป๊บนึงนะ คือตอนนี้ผมค้างอยู่หน้าหน้าอะไรไม่รู้ แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะออกมันยังไง ช่วยด้วย เออ แล้วผมจะไปแก้ จะไปแก้อะไรยังไงอะ แป๊บนึง E I L อ๋อนี่ไง editor โอเค เจอละ สวัสดีครับ เขามีเขามีคำเตือนให้ขึ้นด้วยวันนึง อ้าว เอ๊ะ อันนี้คือมึน มึนร้อย สวัสดีครับ วันวันนี้ครับไม่ได้มานานเลยเฮ้ย คุณอ่านว่าไงเนี่ย คุณ เอ่อวัทีณดลสวัสดีครับ แล้วที่พี่ผมมันหายไปไหน เอา เอาละ คืออันนี้มันเปลี่ยนซีนมันเปลี่ยนให้ด้วยไหมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เอ่อเอ่อ แล้วมันเปลี่ยนซีนยังไงอะ เครียด stream ได้แล้วเบ๋อ ดูน่าจะได้แล้วนะน่าจะได้ I guess so หวังว่ามันจะได้แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเออเอออองอองกับไอ้นี่อยู่อะ เอออองกับ กับเออ Streamlabs เออผมลองเปลี่ยนมาใช้ Streamlabs แล้วมัน มึน เอาละ ครั้งแรกครั้งแรกที่ใช้ Streamlabs ก็จะ งงงหน่อย งง ไม่หน่อย งงเยอะเลย เออ แล้ว stream มันแอบ delay ไกลเนี่ย แล้วทำไมจอฉันดำ เอ๊ะ ไม่สามารถ refresh เข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้ง เออ เดี๋ยวก็ชิน จะชินง่ายๆไหมเนาะ รอบนี้ทำไมมัน ทำไมภาพมันหาย เอ๊ะ Streamlabs Why Streamlabs is so มึน เออ I never do to stream to ช่วยกูด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย Streamlabs ใช้ยังไง แล้วทำไมตอนนี้ภาพมันดำไปแล้ว เอา เออ เออ คือเดี๋ยวนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คือตอนนี้คือเสียงตรงแต่ภาพไม่ตรง เสียงตรงภาพไม่ตรง แนวใดหนอแนวใดหนอ แนวใดหนอนี่ เออ คือทำไมตอนนี้เสียงตรงแต่ภาพไม่ตรง What What is going on รอหนึ่งแสนเลยเหรอกะเอาเลยอะ กะเอาเลยดิซื้อคอมใหม่ ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมเพิ่งเห็น อืม อุ้ย แป๊บนึงนะทำไมภาพมันไม่ตรงอ่ะ เออ อือฮึ คือตอนนี้คือเสียงตรงแล้วแต่ เสียงตรงไวด้วยแต่ภาพไม่ตรงเลย แก้ตรงไหน เออ แก้ได้ไหมอ่ะ แม่ง แดชบอร์ดก็พัง ชีวิต เออ อันนี้คือคำเตือน โอเค YouTube ตอนนี้หน้าเป็นคำเตือนแต่ฉันอยู่หน้าอะไร ไม่เงย เอาไง ต้องปิดไลฟ์เปิดใหม่อีกแล้วไหม ปิดเปิดใหม่จะหายไหมอะ ทำไมภาพมันไม่ตรง แล้วทำไมภาพมันไม่ตรง เป็นอะไร เออ แป๊บนึงนะครับ ช่วยด้วย เออ มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ เมื่อวานไม่ได้สังเกตอะดิ หมื่นหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งแสน หดหู่มาก โอ้ โอ้ย โอ้ ต้องปิดไลฟ์เปิดใหม่ไหมเพื่อมันหาย โอ้ แล้วคือภาพมันไม่ตรง ภาพมันไม่ตรง ต้องทำยังไง <laughs> คือฉันต้องแก้อย่างไร แล้วมันมีให้ stop ไหมอะมีให้ stop ไอ้นี่ไหม stop stream